สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาทำวุ้นหมาน้อยกันนะคะ นี่คือต้นหมาน้อยค่ะ เก็บใบมาล้างนะคะเพื่อนๆ ใบหมาน้อยยี่สิบใบ เตยหอม สองสาม ใบ ยานางประมาณห้าใบนะคะ เราใส่ใบย่านางเพื่อให้หมาน้อยเราแข็งตัวได้ดีนะคะ เตยหอมก็ทำให้มันหอมนะคะ หมาน้อยเป็นสมุนไพรนะคะ มีฤทธิ์เย็นนะคะ แก้ไอ แก้ปวด แก้ร้อนในได้ค่ะ ช่วยย่อยได้นะคะ แก้ท้องเสียได้หลายอย่างค่ะ ประโยชน์ ความดันเบาหวานก็ทานได้นะคะ นำทุกอย่างที่เราล้างแล้วมาขยี้นะคะ เพื่อนๆ เติมน้ำทีละนิดนะคะ ใส่เกลือสักหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อนๆ จะได้มีรสเค็มๆ เพราะเราจะไปใส่กับกะทิน้ำตาลค่ะ คั้นเสร็จแล้วก็เอามากรองนะคะ เอาแต่น้ำค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่ภาชนะนะคะ ให้มันแข็งตัวค่ะ ให้มันเซ็ตค่ะ แล้วก็ได้วุ้นหมาน้อยแล้วนะคะ พร้อมรับประทาน เอาไปใส่กะทิ ใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่งา ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนจบนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้เป้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ พร้อมทานค่ะเพื่อนๆ